ตอนเข้ามา ใครเจอใครคนแรกเล่าแบบ moment เจอกัน
ผมมันไม่ได้อะไรกับเขานะหมายถึงว่าผมเคยเห็นเขาตั้งแต่ตอนเป็นฮอกกี้แล้วเป็นหนุ่มหน้าใส ใส่ฮอกกี้อะไรเงี้ย
แน่นอนครับผมรักแรกของสาว
พูดได้ไหมว่ามัน insight ไปป่าวะ
โอ้ยไม่มีอะไรเสียแล้ว
ใครวะพิมพ์วสุ
อยู่อเมริกาไม่มีเนี่ยทาวิสกอต
ตอนเรียนคลาส acting ด้วยกันรอบแรกพี่รันแบบนี่แหวนแบบแหวนเต็มมือแล้วก็ feel แบบเฮ้ยครูบอกว่าอ่ะให้ขยับร่างกายยังไงก็ได้ตามใจคุณเขาก็ขยับตามใจพี่รันนี่โชว์เก่งแบบมีแบบ step เต้นแบบไงก็ได้ step เต้น
เห็นหน้าขุนแล้วรู้สึกแบบถูกโฉลกอะไรสักอย่าง
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่แล้วพวกผมที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่
คุยกับพี่คนข้างขวาซึ่งผมเป็นการคุยกันครั้งแรกผมก็ถามพี่คนว่าโอ้ไม่ได้แน่เลยว่ะพี่ผมว่าผมอยู่กลุ่ม7แน่เลยว่ะผมว่าเออพี่ก็ไม่ชัวร์ว่าพี่ได้ไหม นี่โอ้จริงๆไม่ได้ใจ ไม่ได้ใจขอโทษนะไม่ได้ใจมึงไม่ได้แล้วใครจะได้วะ
แค่นี้แม่งจะหมดเวลาอะไรกัน
ยังไปไม่ถึงไหน information ที่เอามาวันนี้
ใหม่มากๆใหม่มากๆ
ไม่
มาก insight มาก
too real
เก่าที่ใหม่
วงเขียววงเขียว
เขียวเข้มอ่ะอันนี้เขียวเข้มด้วย
เขียวขี้มาแล้ว
เข้มปีเลยวันนี้
Katanyutonight.